สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูแนนกับครูแจนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ แต่วันนี้เราเอาเอาใจพี่มสองนะคะ เราจะเรียนเรื่องอะไรคะคุณครูแจน
เลขยกกำลังค่ะ
เลขยกกำลังนะคะ ก่อนจะไปเรียนเรามาบริหารสมองกันก่อนนะคะ ให้นักเรียนทำมือข้างหนึ่งเป็นจีบ อ่ะ และมืออีกข้างหนึ่งเป็น L ตัว L แบบนี้นะ จีบต้องทำแบบนี้นะ แล้วเราลองทำสลับกันไปค่ะ จีบ L จีบ L จีบ L แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการบริหารสมองนะคะ เด็กๆ อ่ะคุณแนนเริ่มเพี้ยนละ อ่ะเด็กๆลองทำดูนะคะ จีบ แล้วก็ L จีบ L จีบ L จีบ L แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ลองทำดูนะคะ อ่า ค่ะ หลังจากที่นักเรียนนะคะได้บริหารสมองไปแล้วนะคะ เข้าสู่บทเรียนได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาดูความหมายของเลขยกกำลังก่อนนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปรู้ความหมายเราต้องทบทวนนิดนึงนะคะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมว่า ตัวเลขเนี่ยเลขสองกำลังบวกกันทั้งหมดกี่ครั้งเอ่ย อ่า ห้าครั้ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้คืออะไรคะ ครูแจน
สองคูณห้าค่ะ
โอเค อ่ะ ตัวอย่างต่อมาทบทวน ห้าบวกกันสี่ครั้งเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้อย่างไรคะครูแจน
ห้าคูณสี่ค่ะ
เออ เพราะว่าห้าเนี่ยมันคูณกัน ไอ้มันบวกกันอยู่สี่ครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ ต่อมาเจ็ด เจ็ดบวกกันทั้งหมดเจ็ดครั้ง เขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้คือ
เจ็ดคูณเจ็ดค่ะ
เจ็ดคูณเจ็ดนั่นเองนะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อมา เก้าบวกกันสี่ครั้ง สามารถเขียนให้อยู่ในรูปการคูณได้คือ
เก้าคูณสี่ค่ะ
อ่า ถูกต้อง เด็กๆตามทันไหมลูก ลองมองดูนะ ลองดูดีๆว่า ข้อหนึ่งเนี่ยเลขสองก็คือเลขสอง แต่มันบวกกันห้าครั้ง เราก็เลยต้องเอาสองคูณห้านั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อมานะคะ ทบทวนต่อ จะเป็นการทบทวนเรื่องอะไรเอ่ย เรื่องการแยกตัวประกอบ เด็กๆจำได้ไหมเมื่อเอ่อผ่านมา ชั้นเอ่อปหกนะคะ เราเรียนเรื่องการแยกตัวประกอบไป เด็กจำได้ไหมนะ ตัวประกอบของสี่เนี่ย คืออะไรนะ อ่ะ ลองดูสิคะ สี่เนี่ยสามารถแยกตัวประกอบได้ก็คือสองคูณสอง อ่ะ แปดสามารถแยกตัวประกอบได้ก็คือสองคูณสองคูณสอง และก็สิบหกสามารถแยกตัวประกอบได้ก็คือสองคูณสองคูณสองคูณสองค่ะ และก็สามสิบสองนะคะ ก็แยกตัวประกอบได้คือสองคูณกันห้าครั้ง เราลองมาดูสิคะได้ผลลัพธ์จริงหรือไม่ อ่ะ สองคูณสองมีค่าเป็นสี่ไหม เออ ต่อมา สองคูณสองคูณสอง อ่ะ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด โอเค ถูกต้อง ต่อมา สิบหก สองคูณสองเป็นสี่ เราสามารถคูณทีละคู่ได้นะคะนักเรียน เราสามารถคูณสองคูณสองคู่แรกก่อน อ่ะ สองคูณสองคู่นี้ได้สี่ เก็บไว้ในใจ สองคูณสองคู่หลังก็ได้สี่ เก็บไว้ในใจ เอาสี่คู่หน้ากับสี่คู่หลังมาคูณกันก็ได้เป็นสิบหกนั่นเอง อ่ะ ส่วนอันนี้เด็กๆลองคูณด้วยตัวเองสิคะว่า เอ่อ ได้สามสิบสองไหม โอเค อ่ะสำหรับบทนิยามนะคะเด็กๆนิยามเราก็ต้องรู้นะคะรู้ที่มาที่ไปก่อนบทนิยามเขาบอกว่าเมื่อ a เป็นจำนวนใดๆ a เป็นจำนวนใดๆความหมายก็คือ a เนี่ยจะเป็นจำนวนอะไรก็ได้ใช่ไหมคะและ n เป็นจำนวนเต็มบวกเห็นไหมเขาย้ำเลยว่า n ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นอืม n ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเท่านั้นนะคะต่อมาเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานบรรทัดที่สองนะคะเลขยกกำลังที่มี a เป็นฐานและมี n เป็นเลขชี้กำลังอ่าสามารถเขียนแทนด้วยก็คือ a แล้วก็ยกกำลัง n ความหมายก็คือ a ยกกำลัง n เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ a คูณกันทั้งหมดกี่ครั้ง n ครั้งนั่นเองนะคะแต่ว่า n เนี่ยเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่า n คือเลขอะไรเราก็ต้องใส่จุดๆๆไว้ก่อนเพื่อให้รู้ว่าอ๋อตอนนี้เรากำลังคูณ a ทั้งหมด n ตัวนะอ่ะเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่า a ยกกำลัง n อ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n หรือว่า n ของอ่าหรือว่า n กำลัง n ของ a เด็กๆอาจจะยังงงในบทนิยามเพราะเป็นตัวแปรใช่ไหมคะเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างที่เป็นตัวเลขง่ายๆนะคะอ่ะห้ายกกำลังสี่ ห้ายกกำลังสี่ก็คือห้าคูณกันกี่ครั้งสี่ครั้งนั่นเองนะคะโดยที่ห้าเนี่ยเป็นเลขฐานแล้วก็ห้าเป็นฐานแล้วก็มีสี่เป็นเลขชี้กำลังนะคะห้ายกกำลังสี่ในเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าห้ายกกำลังสี่หรือห้ากำลังสี่หรือกำลังสี่ของห้าก็ได้นะคะโอเคค่ะตัวอย่างต่อมาสังเกตดูตัวนี้ก็คือลบสองทั้งหมดทำไมคุณครูถึงเรียกว่าทั้งหมดเพราะฐานเนี่ยเขามีวงเล็บใช่ไหมคะเวลาเราอ่านเราจะต้องอ่านว่าลบสองทั้งหมดยกกำลังหกก็แปลว่าลบสองแบบมีวงเล็บเนี่ยคูณกันทั้งหมดกี่ครั้งหกครั้งนั่นเองมีค่าเท่ากับเท่าไหร่หกสิบสี่นะคะต่อมาเวลาเราอ่านเนี่ยอ่ะเรามาแยกก่อนดีกว่าว่าข้อนี้เนี่ยมีลบสองที่เป็นวงเล็บนะคะเป็นฐานและมีหกเป็นเลขชี้กำลังนะคะเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าลบสองทั้งหมดยกกำลังหกที่เราต้องพูดทั้งหมดเพราะเรามีวงเล็บใช่ไหมคะวงเล็บคลุมเลขลบสองอยู่หรือเราจะอ่านว่าลบสองทั้งหมดกำลังหกหรือจะอ่านว่ากำลังหกของลบสองก็ได้อ่ะคุณครูแนนมีตัวอย่างพิเศษมาให้เด็กๆสังเกตดูตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้เนี่ยลบสองไม่มีวงเล็บแต่ข้างบนมีวงเล็บใช่ไหมคะเด็กๆว่ามันต่างกันไหมอ่าต่างนะคะนักเรียนสังเกตดูวิธีทำวิธีทำของตัวไม่มีวงเล็บเนี่ยก็คือเราก็ต้องใส่วงเล็บเหมือนกันแต่ใส่เป็นวงเล็บใหญ่แล้วเอาเลขสองคูณกันหกครั้งใส่เข้าไปในวงเล็บเติมเครื่องหมายลบไว้ด้านหน้านะคะและดูผลลัพธ์ได้เท่าไหร่เอ่ยผลลัพธ์ได้ทั้งหมดลบหกสิบสี่สังเกตผลลัพธ์เท่ากันไหมอ่าผลลัพธ์ไม่เท่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆทำโจทย์ต้องดูให้ดีๆนะคะตัวอย่างต่อมา อ่ะข้อนี้ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามใช่ไหมคะ ลบสองทั้งหมดยกกำลังสามก็เกิดจากลบสองแบบมีวงเล็บคูณกันสามครั้งนะคะอ่ะ โดยข้อนี้เนี่ยก็มีลบสองแบบมีวงเล็บเนี่ยเป็นฐานและมีเลขสามเป็นเลขชี้กำลังใช่ไหมคะ ต่อมาเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าลบสองทั้งหมดที่เราอ่านคำว่าทั้งหมดเพราะว่าวงเล็บคลุมเลขฐานอยู่นะคะลบสองทั้งหมดยกกำลังสามหรือ เราจะอ่านว่าลบสองทั้งหมดกำลังสามหรือเราจะอ่านว่ากำลังสามของลบสองก็ได้คุณครูแนนก็มีตัวอย่างเพิ่มเติมเพิ่มเติมให้เด็กๆดูสังเกตดูข้อนี้ อ่าเลขลบสองตัวนี้ไม่มีวงเล็บเหมือนกันแต่ข้างบนทำไมมีวงเล็บแต่มีเลขชี้กำลังทำไมกันเลยเท่ากันเลยใช่ไหมคะเด็กๆเวลาทำในส่วนของตัวอย่างข้างล่างเนี่ยเราก็ใส่วงเล็บเหมือนกันแต่ใส่เป็นวงเล็บใหญ่และเอาตัวเลขสองคูณกันทั้งหมดสามครั้งใส่ไว้ในวงเล็บและมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านนอกและผลลัพธ์ก็มีค่าเป็นเท่ากับลบแปดเอ๊ะทำไมข้อนี้ผลลัพธ์ทำไมเท่ากันใช่ไหมคะอ่ะ วิธีการดูข้อแตกต่างนะคะเดี๋ยวย้อนไปดูสไลด์ที่ผ่านมา ค่ะจากสไลด์เมื่อสักครู่เนี่ยเลขชี้กำลังอ่ะจะเป็นยกกำลังคู่แต่สไลด์เนี้ยเป็นเลขชี้กำลังคี่ครูให้นักเรียนไปสังเกตดูแล้วกันว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะคะ ค่ะตัวอย่างต่อมาอันนี้คุณครูแนนจะฐานเป็นเลขลบสามบ้างนะคะสังเกตดูตัวอย่างนี้ลบสามยกกำลังลบสามทั้งหมดยกกำลังสองแล้วก็ลบสามแบบไม่มีวงเล็บนะคะความหมายมันแตกต่างกันอย่างไรเด็กๆดูนะคะ ข้อนี้เนี่ยถ้าลบสามทั้งหมดยกกำลังสองเนี่ยความหมายก็คือลบสามแบบมีวงเล็บคูณกันทั้งหมดกี่ครั้งคะก็คือคูณกันทั้งหมดสองครั้งเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าลบสามทั้งหมดยกกำลังสอง โดยมีลบสามแบบมีวงเล็บเป็นฐานแล้วก็มีเลขสองเป็นเลขชี้กำลังใช่ไหมคะผลลัพธ์ที่ออกมาจะมีค่าเป็นเก้า แต่ตัวอย่างต่อมาย่อหน้าต่อมานะคะลบสามแบบไม่มีวงเล็บ เวลาเราทำเราต้องแยกเป็นวงเล็บใหญ่ใช่ไหมคะและเอาเลขสามคูณกันสองครั้งไว้ข้างในและมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างนอกเวลาเราอ่านเราจะอ่านว่าลบของสาม ยกกำลังสองสังเกตดูข้างบนเวลาเราอ่านเราจะอ่านว่า ลบสามทั้งหมดยกกำลังสอง แต่ข้างล่างเนี่ยเราจะอ่านว่าลบของสามทั้งหมดยกกำลังสองเด็กๆจำให้ดีๆนะคะอ่ะแต่ผลลัพธ์ทำไมเท่ากันไหมลูกไม่เท่ากันนะคะโอเค คำถามก็คือมีความหมายเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรอันนี้คุณครูฝากให้นักเรียนตอบคำถามด้วยตัวเองนะคะแล้วสามารถส่งคำตอบมาให้คุณครูได้ค่ะ อ่าไม่ต้องส่งเลยคุณครูตอบให้เลยนะคะเด็กๆสามารถอ่านคำตอบแล้วสามารถ ทำความเข้าใจได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้เป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสามแล้วก็ลบของสองยกกำลังสามเหมือนเดิมเลยโจทย์ฐานแบบมีวงเล็บกับไม่มีวงเล็บถามว่ามีความหมายเหมือนกันหรือต่างกันอย่างไรเด็กๆดูนะคะ ถ้าเป็นลบสองทั้งหมดยกกำลังสามก็หมายถึงลบสองแบบมีวงเล็บคูณกันทั้งหมดสามครั้งเวลาเราอ่านเราก็จะอ่านว่าลบสองทั้งหมดยกกำลังสามใช่ไหมคะโดยมีลบสองแบบมีวงเล็บเป็นฐานแล้วก็มีเลขสามเป็นเลขชี้กำลังผลลัพธ์ที่ออกมาก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะลบแปดค่ะ ต่อมาลบสองแบบไม่มีวงเล็บเราจะอ่านว่าอะไรคะลบของสองยกกำลังสามเด็กๆดูว่าดูนะคะว่าการอ่านของสองตัวนี้มันต่างกันถ้ามีวงเล็บเราก็จะมีคำว่าทั้งหมดเข้ามาด้วยใช่ไหมคะแต่ถ้าไม่มีวงเล็บเราก็จะอ่านว่าลบของเลขนั้นๆยกกำลังอะไรใช่ไหมคะแต่ผลลัพธ์สองข้อนี้สังเกตดู สองผลลัพธ์ของสองตัวนี้เนี่ย มันทำไมกันมันเหมือนกัน เด็กๆลองไปสังเกตว่าทำไมผลลัพธ์ของฝั่งนี้ถึงเหมือนกันผลลัพธ์ของสไลด์เมื่อสักครู่ทำไมถึงไม่เหมือนกันลองหาคำตอบดูนะคะแล้วมา บอกคำตอบให้คุณครูทราบกันค่ะ อ่ะเมื่อมีจำนวนที่คูณตัวเองซ้ำๆเขาบอกว่าเมื่อมีจำนวนที่คูณตัวเองซ้ำๆหลายๆตัวสามารถเขียนเขียนให้อยู่ในเลข เอ่อยกกำลังแทนจำนวนเหล่านั้นได้เช่น เจ็ดคูณกันกี่ครั้งเนี่ยห้าครั้งสามารถเขียนแทนด้วยเลขทศนิยมก็คือไอ้เลขยกกำลังคืออะไรคะครูแจน
เจ็ดคูณห้าเจ็ดยกกำลังห้าค่ะ
อ่าถูกต้องต่อมาลบห้าทั้งหมดคูณกันทั้งหมดกี่ครั้งคะหกครั้งเขียนด้วยก็คือเขียนแทนได้ก็คือลบห้าทั้งหมดยกกำลังหก ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดคูณกันกี่ครั้งคะสี่ครั้งสามารถเขียนแทนได้ด้วยก็คือ ศูนย์จุดสาม ทั้งหมดยกกำลังสี่ ต่อมาเป็นเศษส่วนบ้างเศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดคูณกันกี่ครั้งคะสามครั้งก็เขียนแทนด้วยเศษหนึ่งส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสามค่ะ อ่ะเรามาดูตัวแปรบ้างตัวแปรตัวนี้เป็นตัว m เด็กๆไม่ต้องตกใจ m แต่ละตัวมันหน้าตาเหมือนกันไหมหน้าตาเหมือนกัน m คูณกันทั้งหมดกี่ครั้งเจ็ดครั้งก็เขียนไปเลยว่า m ยกกำลังเจ็ดไม่มีอะไรยากเลยนะคะ อ่ะ เมื่อต้องการทราบว่าเลขยกกำลังนั้นแทนจำนวนใดเราก็เอาเลขยกกำลังเนี่ยมา เขียนให้อยู่ในรูปการคูณนะคะดังตัวอย่างนี้เลยเช่น สี่ยกกำลังสาม สี่ยกกำลังสามคือสี่คูณกันกี่ครั้งสามครั้งก็หาคำตอบได้เลยว่ามีค่าเท่ากับหกสิบสี่ อืม ต่อมาลบสามทั้งหมดยกกำลังห้าก็ไม่ยากเลยก็คือลบสามทั้งหมดคูณกันกี่ครั้งห้าครั้งผลลัพธ์ได้เท่าไหร่คะ ลบสองร้อยสี่สิบสามนั่นเอง ต่อมาเป็นเศษส่วนบ้าง เศษหนึ่งส่วนสี่ยกกำลังสองก็ไม่ยากเลยก็คือเศษหนึ่งส่วนสี่คูณกันกี่ครั้ง สองครั้ง มีค่าเท่ากับสิบหกอย่าลืมการคูณ การคูณเนี่ยเศษการคูณเศษส่วนก็คือเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนใช่ไหมคะ เศษก็คือหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่งส่วนก็คือสี่คูณสี่ได้สิบหกก็ตอบเศษหนึ่งส่วนสิบหกค่ะ อ่ะมาดูทศนิยมบ้าง ศูนย์จุดสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่ก็คือ ศูนย์จุดสอง คูณกันทั้งหมดกี่ครั้ง สี่ครั้งก็หาผลลัพธ์ออกมานะคะ อ่ะคำถาม a ยกกำลัง n หมายความว่า a คูณกันทั้งหมดกี่ตัว n ตัว ต่อมา a ยกกำลัง n อ่านว่า a ยกกำลัง n หรือ a กำลัง n ก็ได้ หรืออ่าคำถามต่อมา a ยกกำลัง n เนี่ยมีฐานและมีอะไรเป็นเลขชี้กำลังอะไรเป็นฐานคะข้อนี้ก็ต้องเป็น a ใช่ไหมคะ a เป็นฐานแล้วก็มี n เป็นเลขชี้กำลัง สไลด์ต่อไปเลยค่ะ
แบบฝึกหัด
สำหรับแบบฝึกหัดนะคะแบบฝึกหัดวันนี้คุณครูแนนให้ทำเฉพาะข้อหนึ่งถึงข้อหกอ่าเขาบอกว่าจงหาว่าเลขยกกำลังต่อไปนี้แทนจำนวนแทนจำนวนใดเด็กๆก็แค่เอามากระจายให้คุณครูใช่ไหมคะอย่างเช่นข้อสอง เจ็ดยกกำลังสามเนี่ยเท่ากับเจ็ดคูณกันกี่ครั้งนะเด็กๆก็กระจายมาให้คุณครูแล้วก็หาผลลัพธ์ออกมานะคะทำแค่ข้อหนึ่งถึงข้อหกเท่านั้นพอนะคะหนึ่งถึงหกโอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูแนนกับครูแจนต้องลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ